สวัสดีค่ะ อร่อยถึงถิ่นพามาร้านแต้ซ่งหลีนะคะ ร้านขนมเปี๊ยะดั้งเดิมของ บ้านบึงนะคะ แล้วก็มีถั่วตัดด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกของไหว้ ถั่วตัดถุงละ60นะคะ อ๋อ นี่ทำเป็นรูปเลยค่ะ รูปอะไรอะคะ
รูปสิงโต
อ๋อ รูปสิงโต
น่าไปอยู่ข้างในไปดูที่ไปถ่ายข้างใน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ที่ตั้งอยู่
อ๋อ โอเค นี่นะคะ อันนี้ ก็เป็นรูปสิงโตเหมือนกันใช่ไหมคะ
นะ
อันนี้รูปอะไรเอ่ย
สิงโตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องตั้งอย่างนี้
รูปสิงโต อ๋อ โอเค โอเค
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
อ๋อโปรดสังเกตนะคะ
ตัวผู้เขาจะได้
อันนี้มีปากคาบแก้วอยู่นะคะ
คาบแก้ว
แล้วก็อันนี้ตัวเมียไม่ได้คาบแก้วนะคะเป็นรูปสิงโต
ตัวเมีย ครับ สิงโต
ถั่วตัด อันนี้ไม่ทราบว่าขายยังไงคะ ต้องสั่งทำหรือว่ายังไงคะ
ต้องสั่ง
อ๋อ ต้องสั่งทำ
มันไม่ธรรมดาแล้วไม่ได้ทำขายมีคนมาสั่งแล้วเขาไปไหว้กันน่ะ
อ๋อ อ๋อช่วงเทศกาลใช่ไหมคะอ๋อ
ครับครับครับ
ราคาเท่าไหร่อะคะคู่หนึ่ง
เดี๋ยวต้องถามคนนี้เขา
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
เรียบร้อยแล้วฮะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะทำกันสดๆร้อนๆนะคะ สิงโตคู่ละเท่าไหร่อะคะ คู่ละ300ค่ะ ต้องสั่งใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ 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 โอเค ร้านแต้ซ่งหลีนะคะ ดั้งเดิมเลยค่ะ ตัวตัดสิงโตค่ะ ตัวผู้และตัวเมีย แต้ซ่งหลีนะคะ